เอาได้ลงให้เอื้อยแน่
อ้าวพาไปป้ากระโตหลอกให้หน้า
ไปเลย พี่ไอ้
พี่อ้ายนี่ใช่เราบ่ได้อยู่แม่นเด้
กับพี่ไอ้คำอ่อน
มองเห็นขี้เหลือลงไป
สบายดีพี่น้องหลังจากที่แกงเฮ็ดพอแล้วแล้วก็ แจ่วมาข้อต่อออกมาเฮ้ย ในขู่นะ
อืม ออกไปทางหลายซะ
คือออนไลน์แท้เลย
เออ ปาด
เนี่ยจะหายรูปเนี่ยจะครับ
มาดีเด้อพี่น้อง ลูกใครใครใคร
ตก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  นั่งอยู่ปักลานะนั่งอยู่ให้อีร้อยนั่งนำ
โอ้ยสู้กูก็สิง่ายหลังซะแหละ
นี่นี่นี่แก้วนี่นี่แก้วนี่กินโลด
เดี๋ยวมันกูง่ายเนี่ยมาอีกดำ
เอาลงให้ขู่นะ เอาหัวหัวมันโหลดบังคับนะ สบายดีปะลุงแน่สองคนนะ
พระ อุ้ยบอก
สบายดีปะลุงแน่ สบายดีหันดิ
สบายดีพี่น้องโอ้โห กินแกงเห็ดโคประจำแต่หน้ามือ
ดีเนาะ
มึงบ่คือบ่คุยเอ้ามึงบ่อยากจับก็ได้
มีทั้งเจียวหวานมีทั้งเจียวสม ไก่น้อยก็จ้ำรสดี มาข้อนะซุกแล้วได้พี่น้อง
ขาวจนบ่สุก ขาวขาว ขาวไปไหม ไหนบอกมันสีขาวนี่กันตัวมันสุก
แม่น้องดำห้องคอ น้ำกระเจ้า
เทียน เทียนเขาไก่บ่
โอ้โหทางมันชีวิไลอยู่นะเข้มทางกันเด้
เฮือนไผ เฮือน ในโนนกุ้งหันเดเอาในโนนกุ้ง ตัวเทียงหน้าภาคทางกับอันเฮือนพรทิพย์นั่น
เทียงหน้าไอ้ติ่มไอ้ก็อบ
อืม
แม่นติ
เออ
หน่อยก็เอ้ย
ขอในเด้อมาข้อนี่โอ้เขาว่ามันคือมาคานดังแท้มันคานค่อยๆบ่ได้บ่แม่น้องดำว่ะ
อันกูเจ้าอันกูมันก็ในทีมนะกูบ่ได้คอยจักดิ
หมุดแดงหลายหลายหักดกดก
เอามาเลย ให้ปักยางอันอูวุ้มอุ้ยลงมาโหลดบ่เอิ้นคอนะเพิ่นสิมาว่าแนวใด
ดกดกมันหักหมุดแดงหลาย
แย่
เหยียดแข้งใส่ผู้ กลืนหลดลอย มันจังอิ่มไว้ ผูนรับหูรับตา
เขาก็ปลาลุงกินนั่นไหมลูก
<laughs> มัน ควักเอาปลาลูมากินสมน้ำแน่ เออสมมาข้อเด้อปลาลุง มาข้อลูกมาข้อ มาข้อ
พ่อ
ตะกี้นะเห็นหน้าอันหญ้า หน้าบ้านนะกูมาโกะ
ใช่
นะคันแดน
ก็มาข้อปลาว่ากับแม่นสุกแล้วติดุกโดกของปลาว่านะ
แซ่บได้
คือบ่เห็นเด็กน้อยบนนะ
อืม
และอัน ขึ้นแต่ด้านหน้าแหละ
อัน เมียพ่อบ้านกลมแหงเอาเมื่อกินแต่หึงหึง
เห็นม่านเขาบอก
เมียประวันกลมผู้โถงกูละอุกอ่างลูก
ท้องบ่ออกจะคืออ่ะ
ขึ้นแต่ด้านหน้าแล้วก็ กับมันแม่ใหญ่อันเนยนี่ กับแม่ใหญ่น้องเนยเด้
สมบ่ลูกสมแล้วก็พ่อบักหลานะเกาหัวอีกนะ
ก้อยแจ่วเฮ้ย ก้อยแจ่วเห็นน้ำที่ใส่ตัวนี้
หากะกินข้าวแล้วมันนวลสมมาข้อต่อ
บีบลงบีบลงแล้วก็สูดโลด
เต็มคำตั้มได้เนาะสาย
ตำก็ได้อยู่ดอก เฮาอันแกะในมันเวียนแล้วเฮาก็แกะกาบมันแล้วก็ตำกาบมันใส่กับบักพริกบัด
ตามกาบมัน ตามกาบมันให้มันหมุน
สด อิหยังก็สูแกงยังมาสิพุ่น
สุดยอด
กราบมันบ่
กะมาครับ กะมาเคาะ
ตามหมาก
แสบ
หมากเดียวเลย
แสบตายบ่เอาคืนเลย
เป็นเทวดาบักพริกมันก็เผ็ดเลย บักพริกกูบ่ได้เผ็ด
มักพีกอันมักพีกคุณยายอันคุณยายศรีสะเกษซื้อให้
เผ็ดแห้ง พริกกูบ่ได้เผ็ดนะ ใส่ปานนี้น่ะบ่ได้เผ็ด
เพชรจ้ะ
ยื้อหยึงบ่ลอย
นางบอกให้เอาตำหุงมาเปลี่ยน โอ้ มันก็พ่ายเครื่องมาแล้วสู แม่มันนี่ไปทำท่าย ตำหุงอ่ะ
หาทางไปเลยเฮ้ย ไปโลดสิลงก็ลงลูก
จำของมัน
มาเก็บนะเฮ้ยหมวกจะตกเลย สักแล้วแล้วเด้อ
จอไฟไฟเสียแค่ยาวอย่างนะคำเทนา
จักไผ
แน่เบิดเลย ไปหน่อย
นี่พอกองบ่
กันมาใช่พากันมาเห็นไอ้พี่อ้ายขี่รถทางใด เป็นตะเกียง ยิงงอตะกะ
ขี่รถไปไหน
ลงไปหานี่
ขี่รถ
ตอนใดนี่
ขี่รถ
กินร้อยกินเผื่อสิได้กินมาคอมาแต่บัญชีวิไลผุนเด้อ
น้องชิโน่ฮะ
ตามทางลงไปก็เห็นอย่างมันมา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เคยหลาก็เอาแม่น้องดำก็เอา
เปิดแอร์พูดก็มันเกาะโลก
ผู้อีพ่อสิไปนอนเป้อยู่บนหลุมแหละ แม่น้องดำน่ะสิเอามาข้ออยู่หลุมเอาเฮ็ดขึ้นเทิงมันจะได้เต็มกระตา
มึงย่างผมไปนี้
ไป
ขี่รถไปปลาไว้อยู่เฮือนเรา
นี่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 
ขี่รถผู้ มึงระยางไป ไกลบ่
ไกลหั่นแหละ ก็ยังว่าย่าง
ไปเลยโคกหน้าอัน
ก็ยังว่าย่างแต่เฮือนแม่น้องดำน่ะจนฮอดบัญชีวิไลใกล้บัญชีวิไลโง่มา
เรื่องซะเด้อ อ๋อกูกับประกาศสามารถแล้ว
ฉันแห่งกระส่วนแล้ว
แต่ยังว่าโคกหน้าอัน
อีแม่ว่าส่วนเอาสายแดกเนี่ยบ่ส่วนไปยังไปย่างบ่ได้ไปขี่รถ
โคกหน้าพ่อใหญ่อื้อ
น่าจะอินแปลงตะกี้พอ เป็นอะไรลูกหล่ะ
จำตัวได้นะ
จำรถดีแต่มันกัดลิ้นแน่ๆแท้อีพอลงเผากะแล้วไปนะแม่
ปลาน้ำลังปลาน้ำลัง เออเอาเลยปลาน้ำลังเลย
ไปโลด
ไป
ผู้ย่างคันน้องผู้ลูก
เฮาสิเมื่อแล้วเนาะเฮาสิเมื่อแล้วเนาะ
ห้องเขาในเด้อ
เฮาเมื่อแล้วร้อยเนาะ
ห้องน่ะเด้อไปน่ะเด้อ
ไกเมื่อกันเด้อ
<laughs> หยันเขาเมื่อปลาอยู่พอแห้ง ร้อยร้อยมันสิเฮียร้อยร้อย
กูจะหาน้ำกูจะหา
ร้อยมาข้อสิเฮีย
ยังให้
ในเบาะต้นแน่น้องขมิ้นมันบ่เป็นเบาะ
เป็นบ่
เออ
ออกจากเป็นอยู่ ว่าบ่ได้ปลาล่ำ
พวกนี้เฮาบ่ได้ลำเฮ็ดนะป่า
หางหน้าปลาว่านะแมันมันสุกแล้วบ่มันหุ่มก้นเฮิงเฮิง
ก็ขุดแม่งขนูนอยู่เฮาบ่ได้ลำมาขอ
จำหมดสองแก้วโลด
กับต้นนานาเจวันเลย แม่มองมีดูอัน
ไปกินโลดนะนาเจวันนางบ่อยู่ นางไปทำงานเลย
ไปแล้ว
ไปกะลองเอ้ยข้อมักอัน ข้อหน่อยเด้อลูก
คัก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  ถึกใจนางแล้ว
เป็นอย่างเงี้ย
กูบอกกันอยากเฮ็ดพอให้ไปให้บักดำถามหญ้าปล่อยให้
จนบ่มีตู้เย็นใส่
แล้วจนบ่มีหมองไว้ตู้เย็นแล้วนะแล้วจนบ่ไป
หญ้าปล่อยนี่เนาะ จะแม่นสะอาด อากว่าให้ลูกชายบ่
จาก
ลูกชายเราก็เฮ็ดงานอยู่ไสว่าอยู่เวียงหรืออยู่ไส
ตะกี้เสร็จมาอยู่นะเสร็จมาให้กู
บ่าวแหลมน่ะเฮ็ดงานอยู่สวรรค์นะ
แจ่วยั่วๆมาขอเจสายกิน
พ่อบ่มากครับ
ได้ทิพย์
อยู่โรงงานไร่ทิศ นางกินผู้เดียวได้นี่พี่น้อง
เด้ คักบ่
อย่ามากะของเต็งนี่เต็งกินหมากเลี้ยงได้อันนี้นะ
ไปเด้อเมื่อสิร้อย
ไปเด้อเมื่อไกล
อ๋อ ลิ้นยาวขาสอนบ่จักเหือจักไข่ข้าว
ตะกี้เฮ้ย อันเซ็งกันนะเด้
นี่เสน
เซ็งกันพาสิได้จากไหน
ภาพหาก็ได้พี่น้อง
อื่นไหลก็ลงเลย
11ยังได้
ภาพหาภาพ10อันที่แท้นั้นไผกะย่านได้กินหน่อยเด้และแข่งกัน
คันกลืนเม็ดยาผัดกลืนบ่ลง บ่กลืนได้มันเคาะเพราะว่า
เอาเลยตะกี้นะสู้ๆแข่งกัน
พี่น้อง
ขึ้นไปหาพายพอมึงลงลุงกู
อีพอลงเผากาอยู่หลุมผู้ลูก
เอารถนะลงไปหาคายไว้นะ ตาเหลืองหมานหมานกันได้ขึ้นไปแล้วก็ได้
หมอสิไปเปิดตู้เย็น
เอาน้ำหวานลงมากินนะฮะ
ลอยขึ้นไปเปิดตู้เย็นเอาน้ำเย็นให้น้องหน่อย
น้ำยังบ่มากินเบย
มาแล้ว
เอามาเบิดแล้ว
เอามากินนะ
กินจนเบิดเลยยังเหลือหนังก่อนนะ
เอามากินนะ บ่าคือว่าน้ำเขาได้ขวด
ว้าย
โอ้ยแม่กินผู้เดียวได้กันกับเมื่อน้องห้อยปังเที่ยวเมื่อน้องห้อยปัง
หวานมันเนี่ยกินอยู่บ่เฮ้ย
ถามอีแม่กว่า
อ่ะ
ไปอยู่คนเดียว
มันโผเด้อสูคันว่าน้อยยังไข่ได้
หาขวดมาแกะ
โผดดอก เห็นว่าก็บ่ได้ต้องต่อยังบ่
นี่โรลอยก็เอาให้น้องลูก เครื่องท้องและสาย
ครึ่งแล้วปะวะ
ปาดเครื่องแล้วบ่วะ
เมื่อวานนี่นะเอาอัน เอาเฮ็ดนางมากินนะให้ชื่อที่โดหลอดไปให้เด็กน้อย มื้อนี้นะ
เอาลงมาให้น้องน้องสิวีลง
เอาน้ำลงมาให้แม่มากินในน้ำเคี่ยวน้ำตะลุมนะ
ล่าเลยพี่น้องเอ้ยเฮากะสิกินยันบ่ทันเจสายเบิดคักๆมึงแน่ผู้ฮุกมาเต็มกระโตก ในกูยังอยู่ พอกันคลิปหน้าพี่น้องกดไลค์กดแชร์รัวๆ เป็นตาอยากถีบมาลงเตียงอยู่บ่
บ่